ฝากกดไลค์กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้ออ่ามื้อนี้เฮาสองคนตอนนี้เนาะจ้ะเนาะเฮากลับมาถึง Rüdesheim กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งโรงแรมเนาะจ้ะเนาะรีวิวโรงแรมที่เฮามาพักกันจ้า แต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้าไปจ้าไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ขับรถมาอย่างยาวนานพ่อใหญ่มิชาก็เมื่อยแอ่แหล่กันเลยทีเดียวจ้าไปชมคลิปกันเลยจ้า
Relax สบายสบาย <laughs> มามา
จ้านี่ก็เป็นโรงแรมเนาะจ้ะเนาะเป็นห้องนอนจ้ะเป็นห้องเป็นโรงแรมที่อ่า บ่ถือว่าเป็นขนาดใหญ่เนาะจ้ะเนาะเป็นประมาณขนาดปานกลางจ้ะ แล้วยายสีดาก็เบิ่งเอาห้องก็เป็นใช้ได้จ้ะ ก็พอดีเนาะจ้ะเนาะใช้ได้สวยงามประมาณนึงจ้ะก็มีเตียงนอนมีโต๊ะมีโคมไฟเนาะจ้ะเนาะมีโซฟา อ่าผ้าม่านสีสันก็สวยงามจ้ะใช้ได้เนาะจ้ะเนาะตู้เสื้อผ้า ก็สวยงามเข้าชุดกันนั่นล่ะจ้าแล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นห้องน้ำก็บ่น้อยบ่ใหญ่ขนาดพอดีจ้ะกำลังพอดีพอดีสำหรับสองคนเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิมาอยู่กันสามคืนจ้ะ อยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เนาะจ้ะเนาะสามคืนจ้ะนี่จ้ะในบรรยากาศในห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีเครื่อง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนาะจ้ะเนาะมีหลายอย่างหลายแนวจ้ะแต่ว่าสำหรับพวกเครื่องใช้นี่ยายสีดาเอามาเองเด้อจ้ะเพิ่นก็มีให้อยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายายสีดากับพ่อใหญ่มิชานี่ได้เตรียมมาเองจ้านี่ก็เป็นอ่างอาบน้ำห้องหม้องอาบน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าใช้อ่าประมาณว่าดีดีอยู่จ้ะดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวเนาะจ้ะเนาะสำหรับความพึงพอใจก็ถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวจ้าแล้วยายสีดาก็สิพาไปชมต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับอ่าอันนี้เป็นอาหารจ้ะเป็นอ่าห้องอาหารเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอาหารเช้าจ้ะเพราะว่าจองโรงแรมแล้วก็สิมีอ่าอาหารเช้าพร้อมเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เด้จ้ะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แต่ว่าความอ่าเนี่ยจ้ะมันสิมีอ่าหลายสิ่งหลายหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะเราอยากได้เราอยากกินแบบใดเราก็มาเลือกกันเอาจ้ะมีหลายอย่างหลายแนวแบบอาหารเช้าแบบฝรั่งนั่นล่ะจ้าแล้วก็แต่ว่าความปลอดภัยเพิ่นนี่ก็ถือว่าดีมากกันเลยทีเดียวจ้ะคือว่าเราเข้ามานี่เราต้องใส่ผ้าปิดปากเด้จ้ะผ้าปิดปากปิดจมูกเนาะจ้ะเนาะเข้ามาตอนแรกในโรงแรมเลยเราสิใส่เราสิถอดออกได้ก็คือตอนที่เราเข้าห้องเราเนาะจ้ะเนาะแล้วตอนเรามากินข้าวนี่ในโต๊ะอาหารนี่เพิ่นก็สิเตรียมไว้เด้จ้ะเพิ่นสิเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะสิมีเป็นถุงมือพลาสติกแม่จ้ะให้เราอั่นสวมใส่ก่อนแล้วก็หลังจากออกมาจากโต๊ะอาหารเราแล้วเราก็สิใส่ผ้าปิดจมูกแล้วเราก็สิใส่ถุงมือพลาสติกที่เพิ่นเตรียมไว้ให้เนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็มาหยิบเอาจ้ะว่าเราสิมักแบบใดเนาะจ้ะเนาะเราก็มาหยิบเอาจ้ะมาหยิบเอาเลือกเอาหลังจากนั้นเราก็กลับมาที่โต๊ะของเราแล้วก็มาเปิดผ้าออกแล้วก็กินข้าวได้จ้าถือว่าความปลอดภัยเพิ่นนี่ก็สุดยอดกันเลยทีเดียวจ้ามาตรฐานของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะจ้าสำหรับวิดีโอนี้เนาะจ้ะเนาะยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้าสำอาพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะสถานีเจาะต่อไปเนาะจ้ะเนาะก็สิพาพี่พาน้องและเพื่อนๆเที่ยวเมืองลุยเดิร์ดแฮมจ้าเฮาสิพาพี่พาน้องและเพื่อนๆทัวร์เมืองลุยเดิร์ดแฮมจ้าสถานีต่อไปเจอกันคลิปหน้าจ้าบายบายชูชู